โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง Story Racing นี่มาเริ่มปั้นด้วยสเปรย์ซามูไรก่อนเลย สตอรี่น้องส้มจี๊ด สีที่ผมเลือกมาวันนี้จะมี 3 ตัวก็คือเนี่ย สีบอลครับ 113 ของซามูไร อีกตัวหนึ่งจะเป็นสีจริงครับ มันสีนี้มันจะออกเกล็ดๆหน่อย เป็นสีเงิน W39 ไม่เคยใช้เหมือนกัน เพิ่งใช้งวดแรก แลกเกอร์ของซามูไรที่ผมเลือกก็คือ K1 KT ครับ แลกเกอร์เงาประกายครับ หาซื้อ 2K ในแอปอื่นมันไม่มีอ่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่า มาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมจะเริ่มรองพื้นด้วย 113 ครับ สีบอลเงินครับ พื้นผิวนี่แล้วแต่ท่านเลยนะครับว่าจะขัดออกมาได้เรียบเนียนขนาดไหนครับ ส่วนของผมผมพอใจเท่านี้ครับ เดี๋ยวค่อยไปอัดรองพื้นกับสีจริงเอาครับ ให้มันเท่ากันครับ ส่วนก่อนพ่นนี้ต้องเทสพ่นก่อนครับ หัวของกระป๋องของซามูไรเนี่ยมันปรับได้ครับ ก่อนพ่นก็ลองพ่นดูก่อนครับว่ามันออกแนวไหนครับ เริ่มเลยครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ ขั้นตอนรองพื้นเนี่ย บางคนอาจจะบาง บางคนอาจจะอัดเลยก็แล้วแต่ชอบครับ ของเราใช้เองครับ อยากได้แบบไหนเราจัดเลยครับ ผมก็เพิ่งครั้งแรกเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าจะออกมาดีหรือเปล่า หรือจะออกมาเยิ้มก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวได้รู้แน่ครับ ท้ายคลิป นี่มือใหม่จริงครับ ลืมไปครับว่าหัวปรับได้ อันนี้ผมจะไม่เน้นมากครับ รองพื้นรอบแรก พ่นกบรอยที่เราแบบว่า ที่เราขัดไม่ค่อยดีก่อนครับ พื้นผมก็ขัดได้ประมาณนี้ครับ ใช้สีอัดสู้เอา หลังจากรองพื้นแล้วเนี่ย ผมนี่จะรอสีแห้งประมาณ 25-30 นาทีนะครับ ลงต่อ1รอบครับ นี่รอบแรกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวรอไปดูรอบต่อไปครับ มา ต่อเลยครับ รอบ2ครับ เช็คก่อนครับ เพื่อความชัวร์ครับ แต่รอบผมทิ้งไว้ประมาณ 30 ถึง 25 นาทีครับ นี่รองพื้นรอบ2ครับ รอบนี้ผมจะ เน้นพวกจุดที่มันโผล่มาเยอะหน่อยครับ อย่างพวกที่ว่าเรา ขัดไม่เรียบอะ แต่ก่อนพ่นผมปรับด้วยเบอร์กระดาษทรายเบอร์240ไปแล้วครับ ทำให้มันเรียบใกล้เคียงกันมากที่สุดครับ เวลาลงสีจะได้ไม่ต้อง เวลามันแห้งแล้วมันจะได้ไม่ปูดขึ้นมาครับอะไรเงี้ยครับ พ่นเหมือนเดิมครับ เหมือนรอบแรกครับ รอบนี้ก็จะเน้นๆหน่อยครับ จุดที่แบบว่ารอบแรกเราพ่นไปแล้วสีมัน ปูดๆขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ ผมจะพ่นรองพื้นประมาณ3รอบนะครับ ก่อนลงรอบสีจริงครับ รองพื้น3สีจริง3ครับ แลกเกอร์อีก2ครับ ทำงี้วนไปครับ รอบละครึ่งชั่วโมงครับ พ่นด้านแคบก็อย่าลืมปรับหัวกันด้วยครับ ไม่งั้นสีมันจะออกเป็นแนวตั้ง เยิ้มแน่ครับ ไม่ปรับ มุมนี้จะเป็นมุมที่ผมอัดมากสุดครับ เพราะขี้เกียจขัดแล้วครับ ขัดให้มันเรียบ เท่ากันพอครับ รอบ3ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับ อาจจะข้ามไปสีจริงเลยครับ เดี๋ยวเราไปรอดูตอนพ่นสีจริงกันเลยครับ มาต่อเลยครับ หลังจากรองพื้น3รอบแล้วครับ นี่ครับ ตามด้วยสีนี้เลยครับ สีจริงครับ สีเงิน W39 ครับ ผมเลือกใช้สีนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มพ่นกันเลยครับ ก่อนพ่นเหมือนเดิมครับ ฉีดก่อนครับ สักปืด เช็คก่อนครับว่ามันออกไง สีจริงนี่ค่อยๆไต่ไปก็ได้ครับ ค่อยๆแบบเริ่มจากบางๆไปก่อนครับ โอ้โห พ่นรอบแรกตกใจครับ ประกายเยอะครับ สีจริงนี่เราเริ่มจากแบบ ไม่ค่อยหนามากก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยไปอัดรอบ2รอบ3เอาครับ รอบแรกคือเป็นเหมือนเราเช็คก่อนนะว่าสีมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ แต่ผมนี่สัมผัสแรกที่พ่นเลยนี่โหประกายเยอะมากครับ ไม่รู้ว่า ในกล้องนี่มันจะเห็นชัดไหมครับ แต่ตัวจริงนี่บอกเลยครับฟุ้งครับ แต่อยู่ในเกณฑ์ที่ยัง รับได้ครับ ไม่เยอะไปไม่น้อยไปครับ ส่วนตัวถ้าใครไม่ชอบก็เปลี่ยนสีครับ พ่นให้มันเท่าๆกันครับทั้งสองด้านครับ ส่วน มุมนี่มุมที่ประกบกันนี่เดี๋ยว ค่อยพ่นครับ พ่นเป็นด้านๆไปก่อนครับเนี่ยครับ ลองดูจากละอองที่ออกมาก็ได้ครับ ประกายเยอะมากครับ รอบแรกผมก็จะ ยังไม่ค่อยอัดหรือจี้จุดที่มันแบบ คิดว่ามันน่าจะโป่งขึ้นมาอะไรเงี้ย เนี่ยครับ จุดมุมนี้ผมจะปรับหัวเป็น อีกแบบครับ สีมันจะออกมาเป็นแบนๆครับดูครับ เวลาพ่นก็ กระชากขึ้นลงครับแค่นั้นครับ แล้วแต่ครับใครจะพ่นยังไงครับเนี่ยครับ เกล็ดเยอะมากครับสีนี้ ตอนที่สั่งนี่กล่าวว่า ไม่เยอะเท่านี้ด้วยครับและอย่างไม่ได้คิดว่าเกล็ดมันเยอะด้วยครับ พ่นรอบแรกเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปรอดูอีกรอบหนึ่งครับ
มา ต่ออีกสักหน่อย ในส่วนพักเท้าผมก็พ่นนะแต่ไม่ได้อัดลึก พักเท้าผมขัดแล้วก็ รองพื้น1รอบแล้วก็ตามด้วยสีจริง1รอบเลยแล้วก็เดี๋ยวลงแลกเกอร์เลย เพราะผมมองว่าถ้าอัดมากไปแล้วกลัวสีจะเยิ้ม ก่อนพ่นก็เทสพ่นก่อน ลงเลย เพิ่งลองใช้ของซามูไรครั้งแรกไม่รู้จะ work ไหม แต่ศึกษามาแล้วล่ะ พ่นมันจะมีฟองรอฟองแห้งสีถึงจะขึ้นมาอีกรอดูกัน เดี๋ยวเรามารอดูตอนแลกเกอร์แห้ง ขั้นตอนสุดท้ายครับ ลงแลกเกอร์ ขั้นตอนนี้เสียวสุด แลกเกอร์ที่ใช้จะเป็น K1KT ครับ แลกเกอร์เงาประกายครับ ลองพ่นดูเลยดีกว่า สีเงินตัวแรกที่พ่นไปก็ มีเกล็ดอยู่หน่อยแล้ว เดี๋ยวมาลองดูแลกเกอร์ว่า เกล็ดมันจะเยอะอีกไหม ผมมองว่า เกล็ดไม่ค่อยเยอะเท่าตัวสี แต่เดี๋ยวต้องรอดูให้ฟองมันแห้ง สนิท อาจจะขึ้นอีกทีนึง นี้พ่นไปก่อน ฉีดไปคือรู้เลย จะเป็นฟองขึ้น เดี๋ยวปรับหัวแป๊บหนึ่ง ปรับหัวเป็นแนวตั้ง เปมันจะออก แนวนอน ลองพ่นดู พ่นไม่ต้องเน้นมาก เดี๋ยวจะเยิ้มซะ เพราะยังไงเรา พ่นเผื่อลงหลายรอบอยู่แล้ว จะประมาณนี้ แต่อันนี้ ต้องรอให้ฟองมันแห้งสักแป๊บหนึ่ง น่าจะขึ้น แลกเกอร์รอบแรก เดี๋ยวรออัดอีกรอบ
มาครับแลกเกอร์รอบ2ครับ หลังจากลงรอบแรกไปแล้วครับ รอบนี้ผมรอ30นาทีครับ เหมือนเดิมครับ ลงรอบ2แล้วครับ ลงเกลี่ยๆให้มันเท่ากันครับ ถ้าพ่นไปแล้วยังมีฟองอยู่ไม่ต้องตกใจครับ รอสักพักครับ เดี๋ยวฟองมันจะหายไปเองครับ นี่พ่นมาผมว่าก็เงาได้ที่แล้วครับ อยู่ที่เราแล้วครับ อยากได้เงานี่ก็อัดแลกเกอร์เข้าไปครับ รอบนี้ผมรู้สึกว่า แลกเกอร์มันแปลกๆครับ เลย พ่นไม่ค่อยได้จี้เท่าไหร่ครับ ค่อยๆลงไปครับ เริ่มดีครับ เริ่มดีครับ สีเริ่มขึ้นครับ แลกเกอร์นี่ผมจะลงไว้ประมาณแค่2รอบครับ เพราะว่า กลัวมันไม่พอครับ เราไปรอดูตอนเสร็จกัน มา หลังจากที่พ่นแลกเกอร์2รอบแล้วครับ หลับไปได้ชั่วโมงนึงครับ เดี๋ยวเรามาเช็คงานกันครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้อยู่ที่เราแล้วครับ อยู่ที่ความพึงพอใจของเราแล้วครับ แต่แลกเกอร์รอบ2เกิดปัญหาหน่อยครับของผมครับ เหมือนแก๊สหมดครับ เลยลงได้แค่2รอบครับ พักเท้าอีกแค่ข้างละรอบเองครับ ก็เลยต้องหยุดแค่นี้ครับ เนี่ยครับ บังโซ่ได้ฝั่งละ2รอบครับ พ่นอยู่แล้วมัน ไม่ค่อยออกครับ เพราะทางร้านเขาแนะนำว่าอย่าเอียงครับ ผมก็ไม่ได้เอียงครับ แต่มันรู้สึกเหมือนแก๊สมันหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูพักเท้ากันครับนะครับ นี่ครับ ลงแลกเกอร์ได้แค่รอบเดียวครับ แต่พักเท้าผมไม่ค่อยเน้นมากครับ เพราะว่ามันต้องสัมผัสเยอะครับ สัมผัสเท้าเยอะครับ นี่ครับ ยังไงก็ถ้าใครชอบก็ฝากติดตามสตอรี่น้องส้มจี๊ดด้วยครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ รถสายปั้นครับ ถูกใจเราครับ ส่วน ไม่ถูกใจใครก็ช่างมันครับ แค่นี้ครับ